ครับสวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็เป็นมือเปล่านะครับ <laughs> แต่ผมทำคลิปนี้เกี่ยวกับมวยงูแล้วนะครับเพราะคนอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นกันบ่อยมากนะครับนะ ค่อนข้างจะหาดูยากนะครับถ้ามวยงูนะ ก็เป็นตัวที่หาดูยากเหมือนกันนะตัวมวยงูในเมืองไทยนี่ น้อยมากท่านที่เห็นนะครับนะเดี๋ยวผมสาธิตเอาวันนี้จะนำเสนอท่านะครับเทคนิค โอเค มีชื่อท่าด้วยนะครับนะ หมั่วทีบ่อเม้งนะครับนะนภามืดมิดนะแปลให้มันดูสวยๆนะครับนะหมั่วทีบ่อเม้งนะครับคือฟ้าไม่มีแสงอ่ะนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมฟ้ามันไม่มีแสงทำไมนภามันต้องมืดมิดนะครับโอเคนะครับ สมมติว่า ผม ต่อสู้กันแล้วกันนะครับนะ สมมติเขาต่อย1-2แล้วกันนะโอเคนะครับเราปัดนะผมไม่เต็มสูตรนะไม่ยืนเต็มท่านะ เอาปกติ นะครับนะสังเกตนะครับนะผมทำให้ดูช้าก่อน1 2นะครับเราปัดนะ ปัดมือเขาออก นะครับ1 2จังหวะนี้แหละนะครับนะเข้าไปเลยนะครับบางคนอาจจะคิดว่ามวยงูมันต้องจิกจิกฉกฉกอย่างเดียวจริง ไม่ใช่นะครับนะ โอเคพอเราปัดแล้วเนี่ย เบี่ยงตัวหลบนะครับมือเนี่ยผมไปละ ใช้ปลายนิ้วนะครับผมกรีดที่ตา นะตีที่ตาเลยเล็งที่ตาเลยที่หน้าเลยนะครับ นะโอเคอีกรอบนึงนะเดี๋ยวนี้1 2นะครับนะ1 2แล้วกระแทกที่คอ3 4 5ยันเข้าไปเลยนะครับอีกรอบนึงนะช้าๆก่อน1 2 1นะครับอาจจะครั้งเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับเวลาใช้นะมันไม่ฟิกตายตัวนะอาจจะ1 2นะเล็งที่ตาไว้ แล้วกระแทก1 2 3ยันเข้าไป เห็นครับ รอบหนึ่งนะครับ1นะ ต้องนี่นะเพราะอันตรายนะครับที่ตาครับ1 2 3แล้วยันเข้าไป กระแทกเข้าที่คอนะครับนะลักษณะนี้นะ กางนิ้วออกเอาง่ามมือเลยแหละนะครับนะกระแทกเข้าที่คอ1 2 3คือตอนกระแทกนะเราเดินเข้าไปด้วย ยันเข้าไปนะครับนะไอ้คำว่านภามืดมิดเนี่ยคือท้องฟ้ามืดเนี่ยคือ ตอนที่เราปาดตาเขานี่แหละนะครับนะอีกรอบนะช้าก่อน1 2 3 4ปังปังปัง เข้าไปนะครับนะ อันนี้ตามท่านะ ส่วนการประยุกต์ใช้ จริงๆก็ไม่ต้องตามนี้เป๊ะๆนะครับนะมันอยู่ที่การประยุกต์ใช้มันแล้วแต่อย่างเขาต่อยเนี่ยเราอาจจะ นี่ก็ได้นะครับนะแล้วเข้าเลยอาจจะทีเดียวก็ได้ แล้วค่อยกระแทกนะ หรือ นะมันมาลักษณะนี้นะ ผมอาจจะตีก่อน นะตีก่อน นะตี แล้วค่อย นะเข้าเลยนะอาจจะตีเข้านี่กดเข้าไปอะไรเดี๋ยวว่านะอันนี้คือปรับตามหน้างานนะครับการประยุกต์ใช้ หรือบางทีผมตัดไอ้ตรง ป่าตาออกอ่ะ ไม่ผมใส่เลยปั้ง กระแทกเข้าที่คอเลยอย่างนี้ก็ได้ นะครับนะ หรือจังหวะเขามาปุ๊บ ผมยิงเขาที่ตาเลยนะ ตามท่ามันปัดเข้าใช่ไหมวันนี้ผมปรับเอาผมปัดออก ปาดที่ตานะเอานี้ก็ตามเขาเรียกไงตามสถานการณ์นะครับคือถ้าโอเคมันฟิกเวลาเราลำนะ เวลาเราฝึก นะครับเวลาเราฝึกนะเวลาเราฝึกเนี่ยถ้ามัน เป๊ะๆนะถ้ามันฟิกไว้แต่เวลาใช้ นำไปปรับใช้ มันไม่ได้ฟิกนะครับคือมันไม่ต้องมาเริ่มจากหนึ่ง เนี่ยมันมา2 3 4คือมันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเวลาใช้มันปรับตามสภาพเพราะบางทีเขาเราไม่รู้ไงว่าบางทีเขามาที่ทางไหน อย่างสมมติจันนกลงโจมตีที่ทางอื่นก็ได้เห็นเขามาเนี้ยใช่ไหม มันไม่ตามท่าแล้วอ่ะทีนี้เราทำไงอ่ะ มันก็ต้องปรับตาม หน้างานละ นะครับนะ มันก็ต้องปรับตามสภาพตามหน้างานละนะครับนะ ต้องเข้าใจนะครับ ท่าเนี่ยเขามีให้เราฝึกนะ แล้วมีความหมายของท่าว่ามันทำยังไงยังไงแต่ เวลานำไปใช้ มันอยู่ที่การปรับนะครับ การปรับเปลี่ยนเพราะว่ามีการตอบสนอง นะมันมีการตอบสนองจากคู่อ่ะจากคนที่เป็นคู่ของเรานะครับนะ เพราะนั้นบางทีเขาไม่ได้ยอมไง แล้วกันไหนก็ได้ เขาไม่ได้ยอมใช่ไหมนะครับเนี่ยเขากันเราแก้ไงนะครับตรงนี้แหละมันเป็นการวัดแหละว่าใช้มวยได้ไม่ได้ นะครับมันเป็นการวัดอะว่ามันใช้มวยได้ไม่ได้ นะครับ การวัดว่าคนใช้มวยจีนได้ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าลำได้หรือไม่ได้อย่างเดียวนะครับนะ หรือว่าเข้าใจความหมายของท่าอย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ การนำเอากระบวนท่าหรือเทคนิคอะ มาปรับใช้กับสถานการณ์จริงๆ กับการคนที่มันมีการเคลื่อนไหว จริงๆนะเขามีการตอบสนองเนี่ย นะครับ เราจะทำยังไง นะมันเลยต้องมีท่ามารองรับอ่ะเยอะๆอ่ะเพื่อให้เราฝึกตามสถานการณ์เพราะบางสถานการณ์เนี่ยเราทำท่านี้ไม่ได้นะอย่างผมทำท่าเมื่อกี้ไม่ได้ มือมันขึ้นละ ผมจะทำท่าไหนได้บ้างอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องนี่แหละต้องมีการ create ท่านะครับนะอย่างเช่นผมอาจจะต้องนี้ แล้วค่อย นะครับมันจะมีท่าจั่วอูคาใช่ไหม งูมีขา นะแต่มีขายังไงค่อยว่ากันนะครับนะเนี่ยผมอาจจะเข้าอย่างนี้ ไป แล้วก็ค่อยนะ คือมันต้องมีการเอาท่ามาท่า1 2 3 1 บวก 3 4 บวก 5 7 บวก 8ผสมกันนะครับเพราะต้องยอมรับนะ <laughs> ว่ามันไม่มีทางที่มันจะเป๊ะๆตามที่เราฝึก เพราะว่าบางทีเขามาจากไหนไม่รู้ เขาตอบสนอง เนี่ยเรากันปุ๊บเนี่ยเขามีการ ต่อต้านอะไรก็ได้มันต่อมือเนี่ย นะ ใช่นะเขามีการขัดขืนตอบสนองนะมันไม่เป๊ะเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็พยายามจะจู่โจมเราเหมือนกัน นะครับเนี่ยนะ มันยังอยู่ที่ว่า ความชำนาญละว่าการดึงท่ามาใช้ละว่ามัน ได้แค่ไหนนะครับนะว่าเราประยุกต์ท่ามาใช้ได้แค่ไหนนะครับ นะ ก็เข้าใจส่วนนี้นะครับบางคนผมต้องยอมรับว่าบางคนคนส่วนมากไม่ค่อยเข้าใจ เขาคิดแค่ว่า ลำท่าได้เสร็จเข้าใจความหมายละ แล้วก็ใช้ได้ละจริงๆมันมีอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นครับยากกว่านั้น นะ ยากกว่านั้นโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปโอเคครับสวัสดีครับ